สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรามาย้อนรอยข่าวที่ ท่านครูบารวยพูดไว้นะคะ และแม่น้องก็เชื่อนะคะ ท่านครูบารวยพูดว่า น้องเนี่ยสาเหตุเนี่ยมีจุดที่ทำให้น้องเสียชีวิตคือมีการต่อเติมบ้าน ซึ่งท่านระบุเจาะจงไม่ได้ว่าตรงไหนนะคะ เพราะว่ามันก็จะพาดพิงนั่นแหละ ท่านเลยบอกว่า ก็การต่อเติมบ้านก็ไม่ได้มีหลังเดียวนะ มีหลายจุด แล้วท่านบอกว่าเขาปกป้องกันดี ครอบครัวญาติพี่น้องเขาก็ช่วยกันปกป้องนะคะนะช่วยกันเป็นอย่างดีเลยเขาฉลาดด้วย ซึ่ง ใน แม่น้องเนี่ยก็เชื่อนะ เชื่อท่านนะคะ เชื่ออาจารย์ท่านพูดด้วย แล้วนางก็จะพาไปเที่ยวนะคะ ยัสเปซี่ตอนที่สองคือตอนนี้ร่องเรือแล้วชมแมวน้ำนะคะ ที่อยู่ในน้ำแล้วนกนะคะ เป็นชั้นๆอยู่พิกัดนะคะ เดียวกันนั่นแหละนกกับนกกับแมวน้ำนะคะ แมวน้ำก็จะอยู่ในน้ำนะคะ เป็นดำๆเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนั่นคือแมวน้ำนะคะ แล้วนกเป็นชั้นๆสวยงามมากค่ะ นี่คือ อี พี สอง ยังไม่ได้ขึ้นเกาะแต่ชมนกในเกาะนะคะ เดี๋ยวรอดูสวยงามมาก ฟังข่าวและชมบรรยากาศล่องเรือชมนกและแมวน้ำกันเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ หากชอบก็แชร์ออกให้นางด้วยค่ะ
บารวยเองเนี่ยคือเอาจริงคุณผู้ชมฮะผมก็ต้องย้ำนะว่าควรจะต้องใช้ดุลพินิจในการรับชมครูบารวยน่าจะเป็นคนเดียวที่แม่น้องชมพู่เชื่อที่สุดนะฮะเนื่องจากว่าเราเห็นเหตุการณ์ที่ครูบารวยท่านไปมาสองที่แล้วก่อนหน้านี้เรื่องหมูป่าท่านก็ไปแล้วก็มีการพูดเนี่ยนะฮะจะเรียกว่าทำนายหรืออะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยแหละบอกว่าจะต้องเจออย่างเจอศพเนี่ยที่ตอนนั้นท่านก็พูดไปทำนองว่าน่าจะต้องเป็นการเจอแบบเสียชีวิตสุดท้ายก็เสียชีวิตจริงๆจะฟลุกหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ล่าสุดวันนี้ตัดภาพกลับมาปัจจุบันฮะคุณผู้ชมฮะเราเดินทางไปหาครูบารวยเนี่ยนะฮะ สิ่งหนึ่งที่วันนี้ท่านพูดและน่าสนใจก็คือภาพวันนี้ครับของครูบารวยฮะ ครูบารวยเองเนี่ยวันนี้เนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าก็มีลูกศิษย์ประมาณหลายท่านเดินทางมาขอพรเนี่ยนะฮะท่านเองเนี่ยต้องบอกก่อนไม่ให้หวยนะฮะไม่มีเลขนะฮะแต่จะเป็นการสวดมนต์ที่สำคัญก็คือครูบารวยหลังจากที่มีการให้พงให้พรอะไรเสร็จสับแล้วครูบารวยท่านก็นั่งสมาธิเห็นบอกว่าก่อนที่จะคุยกับทางอมรินทร์ทีวีเนี่ยท่านนั่งสมาธิประมาณสักครึ่งชั่วโมงนานนะฮะคือยังไม่ยอมคุยกับอมรินทร์ด้วย ท่านก็ขอนั่งสมาธิของท่านไปเรื่อยๆก่อนจนกระทั่งสุดท้ายผ่านไปครึ่งชั่วโมงฮะครูบารวยก็ให้สัมภาษณ์กับทางอมรินทร์ทีวีบอกว่าฉันแผ่เมตตาให้กับน้องชมพู่ให้กับเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งหนึ่งที่ครูบารวยกำลังบอกเนี่ยนะฮะว่าครอบครัวจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ครูบารวยท่านบอกว่ามันมีคนที่ท่านเห็นจะเรียกว่าคนร้ายหรืออะไรเราคงตอบไม่ได้แต่ท่านเห็นมันมีคนที่หนึ่งฮะ คนที่หนึ่งท่านก็ยังย้ำคำเดิมนะ
ค่ะ
บอกว่าเป็นเพศชายรูปร่างสูงใหญ่และผมยาวคนที่สองครูบารวยก็ยังบอกว่าก็เป็นเพศชายแต่วัยรุ่นนะ ขณะเดียวกันวันนี้ครูบารวยฮะหลังจากที่ท่านนั่งสมาธิเสร็จสับเรียบร้อยท่านให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกคนที่หนึ่งเนี่ยจะสวมเสื้อแขนยาวสีครามน้ำเงิน สีครามน้ำเงินนะฮะคนที่หนึ่ง คนที่สองจะตัวเล็ก และวันนี้มีคนที่สามป้าย จะเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง ท่านบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเหมือนกับทำหน้าที่สนับสนุนดูลาดเลานะคะ แล้วก็เป็นแรงผลักดันแต่ไม่ได้ร่วมลงมือก่อเหตุค่ะ
นี่ มันมีอันหนึ่งที่ครูบารวยท่านพูดนะฮะก็อย่างที่บอกผมพยายามย้ำว่าใช้ดุลพินิจนะฮะ จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่แม่น้องชมพู่เชื่อท่านนี้ที่สุด ถามว่าสิ่งที่ท่านเล่าเป็นปริศนาธรรมแล้วกันท่านบอกว่าสิ่งที่เวลานั่งสมาธิ แล้วเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะฮะที่มันเกิดขึ้นก็คือมีคนอุ้มเด็กคนที่อุ้มเด็กเนี่ยมันเป็นคนผมยาวแล้วคนผมยาวคนเนี้ย เป็นคนที่เขาเล่นของหรือมีอาคม โดยคนผมยาวคนนี้คุณผู้ชมฮะเป็นคนที่มีการตัดผมเด็ก ผมเด็กที่ว่าเมื่อตัดออกแล้วจะมีการวางผมเด็กเอาไว้สี่จุดรอบๆตัวเด็กนะฮะ คนผมยาวมีความสำคัญก็คือเขาจะมีการสวดอะไรบางอย่างด้วย ซึ่งการสวดตรงนี้เองเนี่ย มันเหมือนกับว่าคนคนนี้ต้องการให้เด็กที่เสียชีวิตอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปไหนแล้วการที่ให้เด็กอยู่ตรงนี้คนคนนี้เป็นคนที่มีอาคมเขาจึงมีการให้พูดวิญญาณ อยู่กับทางด้านของเด็ก แล้วก็สะกดอยู่ตรงนี้นั่นคือเหตุผลที่ทำไมต้องไปที่ป่าที่สำคัญก็คือคนคนนี้ ยังมีการสั่งเหมือนกับว่าพอเขาทำพิธี นอกจากเด็กจะไปไหนไม่ได้แล้วมันเหมือนกับเป็นการปิดบังเรื่องของหลักถงหลักฐาน ดุลพินิจนะฮะดุลพินิจหลังจากนั้นคนคนนี้ก็จากไป แต่วันนี้สิ่งที่ครูบารวยบอกก็คือว่ายังคงย้ำคำเดิมได้ไหม ต่อเติมบ้าน ต่อเติมบ้านในที่นี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน
ค่ะ
มันมีคำปริศนาแบบนี้ และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเขากำลังอยู่ในอาการร้อนรนจิตตก และมีบางคนกำลังปกป้องลูกหลานของตัวเอง ครูบารวยยังบอกด้วยเนี่ยนะครับว่า เราถามเรื่องเสื้อ เรื่องเสื้อเนี่ยเอาเป็นว่าครูบารวยบอกว่าไม่สามารถบอกข้อมูลได้ แต่เสื้อถูกซ่อน ฟังเสียงครูบารวยหน่อยฮะ
แล้วก็ที่บางคนบอกว่าอาจจะมี มากกว่านั้นก็ไม่รู้นะตรงนั้นมันมันมีหลายหลังนะไม่ใช่หลังเดียวนะ การต่อเติมบ้านนี่เขาก็ทำกันหลายหลัง เราก็อย่าไปเน้นว่าจุดใดจุดหนึ่ง
แต่ว่าเห็นนิมิตอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เห็นนิมิตเป็นอย่างนั้นคือมีความวิตก วิตกจริตละ จิตตกละ นั่งพูดนั่งเจ็บตัวแล้วอะไรแล้ว เพราะว่าที่นั่นคนเขาค่อนข้างที่จะปกปิดข้อมูลดีพอสมควร
หมายถึงคนร้ายใช่ไหมครับอาจารย์
คนร้ายด้วยญาติคนร้ายด้วยอะไรด้วยก็ค่อนข้างที่จะ กลมเกลียวสามัคคีกันพอสมควร เขาต้องปกป้องลูกหลานเขานะ จะทำผิดไม่ทำผิดเขาก็ต้องปกป้องกันไว้มันเป็นเรื่องธรรมดา
ก็คืออย่างอาจารย์นั่งเมื่อกี้เห็นเหตุการณ์หรือเห็น อะไรเกี่ยวกับน้องชมพู่อีกไหม
ก็เขาก็อยู่ดีเบิกบานนะเขาไปจิตทิพย์กายทิพย์ญาณทิพย์ เขาก็ ทั้งบนภูเขาก็เป็นมีแต่เทพเทวดา มีความสุขเบิกบานยิ่งมีคนไปทำพิธีทำอะไรมากขึ้นก็ มีแต่ความสุขเบิกบานคนทำพิธีทำอะไรกลับไปก็มีโชคมีลาภ
นี่ค่ะแมวน้ำค่ะ นี่ค่ะแมวน้ำเต็มแม่น้ำไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ แมวน้ำ ดูค่ะเกาะนก แมวน้ำค่ะแมวน้ำ ว้าว แมวน้ำเล่นน้ำเต็มเลยค่ะ โอ้ย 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 แมวน้ำค่ะ ว้าว ว้าว เฮ้ย
Et le quinze novembre, elle est en aventure, il y a quelques façons sont tous partis. Et limite pour la Caroline du Sud, le golfe du Mexique et au nord de la Floride. Et ça leur prend trois mois pour y aller, trois mois pour revenir. C'est qu'elles se laissent aller avec les vents, les courants et avec leurs pattes palmées. Et c'est l'on dit qu'ils sont six mois ensemble à libre aventure et six mois en mer séparés. Mais c'est ici au mois d'avril que le mâle et la femelle se retrouvent à la même place, au même lieu et au même nid à chaque année. Et si vous regardez du côté droit du bateau, vous apercevez des corbeaux et aussi deux oiseaux de couleur foncée. Plus gros, ce sont des pygargues à tête blanche, des aigles. And if you look to the right side of the boat, you see a two big brown birds. That's a bald eagle. At the right side of the boat, you see a bald eagle, juvenile. You're at the most important bird sanctuary in the north of America. We count about two hundred fifty thousand birds around the Bolivian Triangle in the summertime, and again it's fifty-four thousand seasons. And again, it is a white bird with the stripe of wings are black and head and neck as yellow. The gannets arrive here in the first days of April, and they lay just one egg in a month of May. And the parent nest with the sea wind and seas of And the gannets for the man this side of the Bolivian Triangle,
บูบะแซง นม
Ah, fuck beaucoup, là.
โอ้โห แมวน้ำค่ะ เต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ แมวน้ำลอยเต็มแม่น้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ
And in the front of the boat they have no gannets because the sun rises up at the east side of the Bolivian Triangle to make the eggs warm for the sun in the early morning and for
The highest degree. And the gannets eat herring, capon, and mackerel. Now, not found the fish a day, and we count about fifty-four thousand stoppers of this bird to the Bonaventure Island. And in the front of the boat they have no gannets, because the sun rises up at the east side of the Bonaventure Island to take the eggs warm for the sun in the early morning and for the highest degree. And now let's go to the other side of the Bonaventure Island to see some wild. Et vous allez remarquer un peu plus loin l'avant du bateau qu'il n'y a aucun bout de bassin, c'est que les jeunes poux de bassin de cette année n'ont que trois mois. Ils ne sont pas capables de voler encore. All those gray birds that you see with the gannets on the top of the Bonaventure Island, that's a young gannet. Only three months, they don't fly. And at the right side of the boat, you see another bald eagle. Et encore une fois, l'avant du bateau, vous allez apercevoir encore des phoques à l'avant du bateau. And if you look just in the front of the boat, all along the shore, you see some rainbows.
Fuck go do there, huh?
ดูแมวน้ำค่ะ แมวน้ำนี่ค่ะ แมวน้ำนี่ค่ะ แมวน้ำพี่น้องมีคนลุกขึ้นบังละแมวน้ำค่ะ เจอแมวน้ำเป็นฝูงเป็นฝูงอย่างนี้นะคะ เขาเล่นน้ำค่ะ
And if you look just in the front of the boat in the sky, you see another bald eagle just in the front of the boat. The king brown bird just in the front of the boat. Et juste à l'avant du bateau, dans le ciel, vous apercevez
Oh, babu.
โบ
encore un oiseau français, c'est un pygargue à tête blanche.
โบ
Un aigle.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say.